ครับผมสวัสดีครับมาครับมามามาสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาพับหนังสติ๊กนะครับนี่ หนังสติ๊กกระดาษนั่นเองนะครับมันก็สามารถที่จะยิงได้นะแล้วก็คำเตือนนิดนึงนะครับถ้าทุกคนเอาไปใช้งานเนี่ยก็ระวังกันด้วยนะครับ ดูนะวิธีการนะครับก็ใส่ลูกมันแบบนี้นะครับแล้วก็ง้างแล้วก็ยิงเลย เห็นปะ มันค่อนข้างรุนแรงนะครับเอาไปใช้งานหรือว่าเอาไปเล่นกันเนี่ยต้องค่อนข้างระวังกันเลยทีเดียวนะครับ มาเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มทำไปพร้อมกันนะครับใครที่ขอกันเข้ามานะครับวันนี้ก็จัดให้แล้วนะแล้วก่อนอื่นนะครับอย่าลืมนะครับใครที่อยากทำอะไรอยากพับอะไรคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างคลิปวิดีโอได้เลยครับ นี่นะครับหนังสติ๊กกระดาษแบบยิงได้ <laughs> แล้วก็มีลูกลูกก็แบบนี้นะครับง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันนะครับ อ๋อรุนแรงนะ ก็เดี๋ยวให้เราเตรียมกระดาษขึ้นมา สามแผ่นนะครับสามแผ่นนะอ่าเอามาสามแผ่นมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย วันนี้ผมใช้เป็นสีขาวนะครับสามแผ่นหนึ่ง หนึ่งสองสามนะครับ หยิบกระดาษขึ้นมาสามแผ่นแรกนะ นี่นะครับสามแผ่นนะ แล้วได้แล้วเราก็เอามันมาซ้อนกันนะครับซ้อนกันแบบนี้เลย นี่นะครับซ้อนกันเสร็จ เดี๋ยวให้เราหา ไม้แบบนะครับนี่ไม้แบบหากระดาษมาม้วนๆแบบนี้หรือใช้ตะเกียบหรืออุปกรณ์ที่มันคล้ายๆเป็นแบบนี้นะครับ ทางที่ดีนะครับม้วนกระดาษเป็นแบบนี้จะง่ายสุดนะ เสร็จแล้วนะครับเราก็เอามันมาพันเลยนะ พันไอตัวกระดาษที่มันซ้อนกันทั้งสามแผ่นนี้แหละครับ ค่อยๆพันนะตรงนี้ นี่นะครับพันม้วนมันเข้าไปเลย เดี๋ยวผมเอากระดาษเอาไม้ออกเลยนะครับแล้วก็ม้วนให้มันเล็กที่สุดนะครับ เท่าที่จะเล็กได้นะ เดี๋ยวเราทำแบบเนี้ยนะครับทั้งหมด สองอันนะ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมกระดาษขึ้นมาอีกสามแผ่นแล้วก็มาทำแบบนี้แบบเดิมเลยนะ ทำให้ได้เล็กที่สุดนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับมันจะแข็งๆหน่อยนะครับมันจะม้วนยากหน่อยก็ค่อยๆม้วนนะ เสร็จปุ๊บเราก็จับจับมันไว้แบบนี้นะ จับมันไว้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้กาว อ่า ผมจะใช้เป็นกาวนะครับมาติดมัน แบบนี้เลยนะ ก็ติดทั้งหมดสามแผ่นเลยนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะ เมื่อเราติดกาวเสร็จนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะแน่นหนาอย่างดีแล้ว เดี๋ยวเราไปทำแบบนี้นะครับ อีกหนึ่งชิ้นนะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราทำเสร็จทั้งหมดสองอันนะครับ ตอนนี้ก็มีเสียงสายฝนด้วยนะครับ <laughs> ฝนตกกันเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวทำเสร็จสองอันแล้ว เดี๋ยวเรามาทำกันต่อนะครับ วิธีการนะครับ เดี๋ยวผมจะจับมันแบบนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวจะหัก ค่อยๆหักนะครับ กะๆเอาก็ได้นะครับ กะๆเอาประมาณนี้นะครับ ผมจะหักความกว้างของมันประมาณนี้นะครับ นี่ ก็ดูนะครับ ให้มันเท่ากันทั้งสองฝั่งนะนี่นะครับ ให้มันเป็นรูปตัว วาย นะครับ เป็นก้ามของหนังสติ๊กของเรานั่นเองนะครับ ใครอยากได้ให้มันกว้างเล็กยังไงก็ลองปรับดูนะครับ ผมจะเอาประมาณนี้นะ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นกาวร้อนนะครับ มายิงเลย นี่นะครับ ตอนนี้ก็ฝนตกกันเลยทีเดียวนะ บ้านใครฝนตกบ้างนะครับ สบายสบายนะครับ ฝนตกนะครับ นั่งทำคลิปกันแบบใจเย็นเลยนะครับ นี่นะ ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็ได้แล้ว ธนู เอ้ย ไม่ใช่ธนู หนังสติ๊กของเรานั่นเองนะ เดี๋ยวผมหากระดาษสีแดงนะครับ ขึ้นมาสักหนึ่งแผ่นนะครับ อ่า ผมใช้เป็นสีแดงแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวจะตัดมันหน่อยนะ ปึ๊บปึ๊บ ก็จะใช้สัดส่วน ตัดมันออกมาเล็กๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะอ่า ประมาณนี้นะครับ เอามันออกมาเป็นเส้นแบบนี้นะ หลังจากที่เราได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพับครึ่งกลางสักนิดนึง แบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอามันมาพันในส่วนนี้นะครับ ให้ธนูเรามันดูหนาแน่นมากขึ้นนะ ไม่ใช่ธนูหนังสติ๊ก โอ้ เป็นอะไรกับธนูเนี่ยนะครับ สงสัยอยากพับธนูมากนะ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวชโลมกาวซ้ำไปรอบสองก่อนนะ ผมชโลมกาวเข้าไปก่อนอีกรอบหนึ่งเพื่อความแน่นหนานะครับ ตรงนี้ก็ชโลมให้มันเยอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นจุดสำคัญนะครับ อัดกาวหนักๆเลยนะ ก็ระวังด้วยนะครับ ความร้อนจากกาวนะครับ ระวังโดนมือโดนอะไรกันด้วยนะครับ โอเคนะ เมื่อเราได้ประมาณนี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะใช้กระดาษนะครับ เดี๋ยวรอกาวมันแห้งสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเอากระดาษมาพันกัน ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เมื่อกาวแห้งระดับหนึ่งแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มมาติดไอตัวนี้นะ เดี๋ยวเรามาพันให้มันเป็นแบบนี้นะ นี่เห็นไหม นี่นะครับ เพื่อความแน่นหนาของตัวหนังสติ๊กนะ <laughs> เรียกถูกแล้วนะ มาเราก็ยิงกาวเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมจะเอากระดาษมาติดแบบนี้ อ่า แล้วก็เดี๋ยวจะค่อยๆพันแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ นี่เห็นไหม พอมาหนึ่งรอบแบบนี้ใช่ไหมครับ อ่า เดี๋ยวพันไปก่อนหนึ่งรอบนะครับ แบบนี้ ครบรอบแล้วใช่ไหม เราก็ผมจะหักแบบนี้ปุ๊บ เห็นไหม พันยังไงก็ได้นะครับ ตรงนี้ขอให้มันอยู่นะครับ อุ้ย นะครับ ขาดนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวยิงกาวเพิ่ม สงสัยดึงแรงไปหน่อยนะครับ นี่นะ เสร็จปุ๊บ แล้วก็อย่างนี้ครับ หักกระดาษแบบนี้อีกเหมือนเดิม เห็นไหม แล้วก็พันเลย ปุ๊บ เดี๋ยวผมหักกระดาษมาอย่างนี้ เห็นไหม แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ม้วนไปเรื่อยๆนะครับ สลับรอบมันไปเรื่อยๆ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ ก็สลับ ปุ๊บ ใครมีวิธีพันที่ดีกว่านี้ก็ตามที่เราถนัดเลยนะครับ นี่นะครับ ปุ๊บ สลับพันสลับมาเรื่อยๆอย่างนี้เฉยนะ ไม่มีอะไรนะครับ แค่นี้นะครับ ถ้ามันเหลือเศษอย่างนี้ใช่ไหม ผมก็จะติดกาวร้อนเหมือนเดิม ก็เพื่อให้มันติดในส่วนของไม้หนังสติ๊กดีๆนะครับ ทั้งสองฝั่งแค่นี้เองนะครับ พันแค่นี้แหละนะ ไม่มีอะไรวุ่นวายมากมายใช่ไหม โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็เหลือแค่ตกแต่งแบบนี้นะ ให้มันสวยงาม เดี๋ยวเรามาเริ่มตกแต่งกันนะครับ ก็ตามที่เราชอบเลยนะครับ ใครจะเสร็จแค่นี้มัดยางให้เสร็จเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมมาทำการตกแต่งเพื่อความสวยงามนะ ก็เดี๋ยวจะหาใช้เป็นกระดาษสีอะไรดีนะครับ เอาเป็นสีแดงเลยแล้วกันนะ กระดาษสีแดงนะครับ จะได้ให้เหมือนกับตัวแบบนะ ผมก็จะมาตัดแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ผมขอข้ามมาเลยนะ หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วก็เอาเราก็เอามาติดปกตินะครับ ยิงกาวแล้วก็ติดพันอ้อมนี้มา เห็นไหมนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ส่วนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เอาติดส่วนด้านบนตรงนี้ เห็นไหม จะเน้นสีแดงนะครับ อันนี้ วิธีการตกแต่งก็อยู่ที่เราจะแต่งเลยนะ นี่นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะตัด โอเคครับ แบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะติดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ด้วยสีแดงเหมือนกัน ดีไหม หรือจะเปลี่ยนสีบ้างนะครับ เอาเป็นสีแดงเลยแล้วกันนะ ไหนๆก็สีแดงแล้วนะครับ แดงขาวนะครับ อันนี้ ก็ง่ายๆใช่ไหมครับ เห็นว่ามัน น่าทุกคนน่าจะทำได้แบบสบายๆนะครับ หนังสติ๊ก <laughs> นี่นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ เอาเป็นสีอะไรดีนะครับ สีสุดท้ายก็ เป็นสีแดงเหมือนเดิมดีกว่านะครับ แต่จะใช้ตัวเล็กหน่อย อ่า นี่นะ มาพันด้านบนแบบนี้ เป็นแดงขาวนะครับ ก็ติดแบบนี้ทั้งหมดสองฝั่งนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เรา เห็นไหมตกแต่งเสร็จก็ออกมาสวยงามกันเลยทีเดียวนะ ประมาณนี้ครับ ตกแต่งกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาทำ ลูกธนูนะครับ วิธีการทำก็ให้เราตัดกระดาษเล็กๆมาแบบนี้นะ ก็ง่ายๆเลยครับ เอามาพับแบบง่ายๆแบบนี้นะครับ แล้วก็พับเข้าไป พับยังไงก็ได้นะครับ ให้มันออกมาประมาณนี้ นี่นะ แค่นี้แหละนะครับ <laughs> ลูกธนูอีกแล้ว ลูกหนังสติ๊กนะ นี่แบบนี้เห็นไหม แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ อ่า สงสัยต้องพับธนูแล้ว รู้สึกว่าคลิปนี้พูดแต่ธนูนะครับ หามาก นี่นะครับ แค่นี้ แค่นี้เราก็ได้ลูกหนังสติ๊กแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพับออกมาเยอะๆเลยนะ กระดาษไซส์ไหนก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาทำในส่วนของนี่เห็นไหม ตัวยางมันนะครับ ตัวยางตรงนี้เพื่อที่จะเอาไว้ยิงหนังสติ๊กของเรานะ ก็เดี๋ยวให้ทุกคนเตรียมยางขึ้นมานะครับ ผมจะใช้น่าจะประมาณเจ็ดเส้นไหม เออ นะครับ มา เอามาก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่เอามาต่อกัน นี่นะครับ มัดต่อกันปกติเลยเหมือนที่เราต่อยาง อ่า นี่นะครับ เส้นที่สอง แล้วก็เส้นที่สาม ใช้ประมาณ น่าจะหกเส้นนะครับหกเส้น สี่แล้วนะครับ อ่าเส้นที่ห้านะครับแล้วก็อีกหนึ่งเส้นมา นี่นะครับประมาณนี้ โอเคครับเมื่อเราได้แล้วนะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวผมขยี้ขยี้ยางให้มัน เป็นเส้นตรงๆดีๆก่อนนะ โอเคครับเมื่อเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวผมจะเอาพันมันมาทบกันแบบนี้ นี่นะ แล้วก็ เดี๋ยวเราเอามาผูกกับตัว หนังสติ๊กเลยนะครับก็ผูกมันแบบนี้นะครับ ไอตัวด้านตรงนี้จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมนี่นะครับ จับมันมาผูกเข้าไปแล้วก็ยัดมันเข้าไปในรู โอเคครับได้หนึ่งด้านแล้วเห็นไหม แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมพยายามจับ อ่าทั้งสองฝั่งแบบนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราม้วนให้มันเป็นเขาเรียกว่ายังไงอะ เนี่ยนะครับม้วนแบบนี้เห็นไหม ดูอีกทีนะครับ นี่นะครับอันนี้มันเป็นรูอย่างนี้เนาะ ใช่ไหมเราจับส่วนนี้นะครับเข้ารูมา ปึ๊บแล้วดึงมันขึ้นมา นี่เห็นไหมตรงนี้จะได้เป็นรูๆใช่ไหมครับเราก็เอามันมาใส่ เออแค่นี้แหละนะครับ ก็ลองยืดๆดูนิดนึง นี่นะครับหลังจากนั้นนะครับถ้ามันแบบ ยังดูแบบหลวมๆอยู่เราก็ ดึงๆให้มันตึงๆนะครับ หรือเราจะม้วนไปอีกรอบหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะ เห็นไหม ตรงนี้ก็พยายามดัดๆเอานะครับ หรือใครที่คิดว่ามันแบบดูแบบหลวมๆนะครับหายางอีกสักเส้นสองเส้นนะครับมาพันรอบๆมันไว้ก็ได้อย่างนี้ แค่นี้นะเห็นปะ พันฝั่งนี้ด้วยก็ได้นะครับ อืมแค่นี้แหละนะครับตัวยางมันนะ ก็ ประมาณนี้นะครับแล้วก็วิธีการใส่ลูกก็อย่างนี้ครับเห็นไหมแล้วก็ยืดปุ๊บ ยิงออกไปนะครับเห็นปะ แค่นี้เองนะครับธนูของเราธนูอีกแล้ว หนังสติ๊กของเรา <laughs> อันนี้ไม่ใช่มุกนะครับพูดผิดจริงๆนะ นี่นะครับหนังสติ๊ก เห็นปะยืดยิงนะครับ ค่อนข้างแรงนะครับเอาไปใช้งานก็ระวังกันด้วยนะ หรือใครจะลดจำนวนยางลงก็ได้นะครับตรงนี้ผมทำเป็นตัวอย่างเฉยๆนะเห็นไหมใครจะลดจำนวนยางลงก็ได้ให้มัน เออให้เหลือสัก สี่เส้นสามเส้นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้ผมทำเป็นตัวอย่างเพื่อความสวยงามนะ โอเคครับ สำหรับคลิปทำหนังสติ๊กนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะ ก็ยังไงนะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าใครอยากจะทำอะไรเนี่ย ก็คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ อย่าลืมช่วยกันนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วสุดท้ายครับ ก็ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่มาร่วมพับมาร่วมทำด้วยกันนะ ยังไงเดี๋ยวไว้พบกันคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผมครับ สวัสดีครับ